ยุโรปกำลังเทใจให้จีนและอินเดียเพื่อที่จะใช้เป็นทางเลือกและเป็นทางรอดจากนโยบายของทรัมป์หรือว่าการที่ต้องไปยึดอยู่กับสหรัฐ ซึ่งเคยเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นอยู่แต่เพียงประเทศเดียวนะครับ เราก็เห็นปรากฏการณ์ในสัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะ
อี ยู กับโมดีใช่ไหมครับฟอนเดอร์เลเยนกับนเรนดราโมดีหลังจากวัน Republic Day วันเดียวเลยฮะยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
ก็แถลงด้วยความภาคภูมิใจว่า โอ้โห ใช้เวลานานกว่า สอง ทศวรรษกว่าจะตกลงกันได้แต่เหมือนกับทรัมป์เนี่ยมาเป็นตัวเร่ง
ใช่ ค่ะ ชอบชื่อมากเลยอะ Mother of all deals
Mother of all deals
จะแปลเป็นภาษาไทยว่าไงดีคะ
ผมก็จะแปลว่าเป็นสุดยอดของข้อตกลง
อือฮึ
หรืออาจจะให้ตรงตัวกว่านั้นก็คือพระมารดา
โคตรแม่
พระมารดาของข้อเสนอนะครับ คือมันโอ้โหเห็นตัวเลขแล้วตกตะลึงจริงๆเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆ
อืม ค่ะ
โอ้โหแบบ
ถ้าทำได้จริงนะครับถ้าทำได้
ค่ะ
พันสี่ร้อย
จริงนะครับ
ล้านคนของอินเดียนี่คือหวานสำหรับ
ครับ
อี ยู เลยนะฮะ
ค่ะ
สองพันล้านรวมกันแล้ว
อ่าอ่ารวมประชากรอี
อ
ยู ด้วย
สองพัน
ก็
า
ล้าน
หนึ่งในสี่ของ
ค่ะ
จี ดี พี โลกเลยฮะยี่สิบห้า
ใช่ครับยี่สิบห้า
ใช่
เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์ เหลือเชื่อ
เออ
ๆอือฮึ
แล้วดูตัวเลข เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะ
ค่ะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของฝั่ง
ค่ะ
อี ยู มาอินเดีย
ค่ะ
อินเดียไป เก้าสิบ
แต่
ห้าเปอร์เซ็นต์ ของภาษี
ค่ะ
ฟรี tax free ไม่มี tariff นี่เหลือเชื่อ
แต่อาจารย์อินเดียไม่ใช่จีนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามี industry ของเขาที่แล้วเขาเป็นประชาธิปไตยใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าได้รับผลกระทบเนี่ยมันก็จะกระทบกับฐานเสียงของโมดีนะครับเขาต้องปกป้อง
ค่ะ อือฮึ
industry เขาไหมครับ ถ้าเกิดปล่อยให้สินค้าจาก อี ยู ทะลักเข้ามาแบบนี้เนี่ยมันคือมันมันดูดีเป็นหลักการบนกระดาษมันดูดี แต่ว่าในความเป็นจริงมันจะทำได้จริงหรือเปล่าครับ
แล้วก็ในรายละเอียดเราต้องไปดู
ค่ะ
อย่างรถคันจิ๋วๆเล็กๆ ราคาไม่แพงในอินเดียเนี่ยเยอะมาก
อืม
และเป็นสุดยอดของของอุตสาหกรรมไอ้
อืม
ค่ะ
รถใหญ่ๆราคาแพงนี่ไม่เท่าไหร่
ครับ
อันเนี้ยป้องกันไว้แล้ว
กว่ารถนอกจะเข้าไปได้
อ๋อ
ใช่
สมัยหนึ่งเนี่ยมัน
ค่ะ
ใช่ครับ
มีแต่มารุตี้ที่อินเดียนะฮะตอนที่
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ตอนช่วงก่อนก่อนปีช่วงก่อน
ค่ะ
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะฮะเออ
แล้วแล้วเป็นจุดแข็งของอินเดียเลย
อืม
เล็กทนถูก
อือฮึ
นะครับก็เลยป้องกันไว้
ค่ะ ค่ะ
ถ้ายุโรปจะแข่งก็เพิ่มภาษี
ค่ะ
ตรงนั้น อันนี้ไม่ได้อยู่ในพระมารดาของข้อเสนอ
อ๋อ
อันนี้เก็บไว้ก่อน อยู่กับพระบิดา
ค่ะ
Mother Mother of all deal
ใช่ครับ
แต่ว่ากว่าจะบังคับใช้เนี่ยใช้เวลาอีกประมาณหกเดือน
ตัวย่อเดียวกันนะฮะ โมดี Mother of all deals
อ๋อโอ้
เอ็ม ดี
อืม
อันนี้ไม่ได้อยู่แต่ว่าเรื่องอื่นอยู่เยอะ อี วี เนี่ยปลอดภาษีห้าปี
ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจ
อืม
โควต้า สองแสนห้าหมื่นคัน
ครับ
ค่ะ
อืม
ที่จะเอาเข้ามา โอ้โห
โอ้
กี่เท่าของอังกฤษไม่ทราบ อังกฤษน่าจะได้เป็นหมื่นคันเท่านั้นเอง
อืม
อังกฤษเขาคงตกใจแล้วว่า
อืม ช็อกไปเลย
ควรจะต้องอยู่กับ อี ยู ถึงจะได้โควต้าขนาดนี้ อุตสาหกรรมอังกฤษก็ต้องการตลาดแบบนี้
เออ ค่ะ
อืมอ่าแต่อังกฤษก็ไปอยู่กับจีนไงฮะก็นั่นก็ในรอบแปดปีอ่าจากเดิมที่ระแวงกันใช่ไหมฮะอเมริกาเคยบอกว่าอย่าคบกับจีนนะไว้ใจไม่ได้
ค่ะอืม ก็นี่ไงใช่ อืม ค่ะ ใช่
ห้าจง ห้าจีสมัยหนึ่งอะฮะ
โอ้ย เขาประชุมสุดยอด
ครับ
สตาร์เมอร์กับสีจิ้นผิงนะคะแปดสิบนาทีคุยกันแล้วก็ชมกันไปชมกันมานะคะสตาร์เมอร์บอกว่าจีนเนี่ยเป็นผู้เล่นสำคัญในเวทีโลกนะคะ
ครับ โอ้โห โอ้โห ครับ
แล้วก็พร้อมที่จะร่วมมือนะคะส่วนสีจิ้นผิงก็บอกว่าเราเนี่ยความสัมพันธ์เราจีนอังกฤษเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงกันมาต่อจากนี้ไปจะเดินหน้า
อืม
เดินหน้ากระชับสัมพันธ์เป็นหุ้นส่วนระยะยาวซึ่งกันและกัน
ครับ
อืม
คือทั้งหมดเหล่านี้ชายอายุ
ค่ะ
เจ็ดสิบเก้า ปีกำลังนั่งคิดว่าจะเอาไงดี
ใช่
อืม
หลังจากการจัดการกับอิหร่าน
อ๋อโดนัลด์ทรัมป์
ชายผู้นั้น
แล้ว นะครับ
<laughs> ค่ะ
ก็คงต้องมาจัดการกับเรื่องนี้เพราะดูท่าทางขั้วเหล่านี้มันจะดูเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นเยอะ
อืม ค่ะ
ทั้งหมดนี้มันคือมีทรัมป์เป็นตัวเร่งไงฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
มันเริ่มจากที่มาร์คคาร์นีพูดที่
ค่ะ
World Economic Forum ใช่ไหมครับว่า Middle Power ต้องมารวมตัวกันโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่ใช่แค่ transition มันคือ rupture
ค่ะ
ครับ
มันคือรอยแตกมันมันพร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่ออยู่แล้ว
อืม
ครับผมก็ชอบนะครับผมคิดว่ามันเป็นการปลุกให้เราตื่น พูดเป็นไทยๆก็คือว่าถ้าคุณไม่อยู่ได้อยู่บนโต๊ะอาหารโต๊ะเจรจา
คุณจะเป็น
อ๋
คุณก็จะโดนลุมกิน
เมนู
อ
โต๊ะ
ค่ะ
นะครับ
มัน มันมีคำพูดของสตาร์เมอร์ให้สัมภาษณ์กับ The Guardian ตอนที่เครื่องบินกำลังจะไปถึงนะ
ครับ
น่าสนใจนะคะ บอกว่า
ครับครับ
เอ่อ ที่ผ่านมาเนี่ยนโยบายของอังกฤษต่อจีนมันเต็มไปด้วยความไม่สม่ำเสมอ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวเย็น จากยุคทองสู่ยุคน้ำแข็ง จะชอบหรือไม่ ตอนนี้ต้องเข้าใจว่าจีนมีความสำคัญต่ออังกฤษในฐานะผู้เล่นทางเศรษฐกิจรายใหญ่ของโลกนะคะ
อืม
แล้วก็พูดถึงเรื่องของ ต้องรักษาผลประโยชน์ของประเทศเอาไว้นะคะ เอ่อ อะไรที่เป็นปัญหาของจีนน่ะ เดี๋ยวต้องมาคุยกันนะคะแล้วก็จะต้องมีการมีส่วนร่วมกันมากขึ้นแม้ว่าจะมีความแตกต่างอะไรบางอย่างก็ตาม
อืม
ครับ
ครับ คือข่าวเนี่ยก็จะไฮไลท์ว่าได้วีซ่าฟรี สามสิบวัน
ใช่ค่ะใช่มีวีซ่าฟรี
คนอังกฤษใช่ไหมครับวิสกี้นี่ภาษีลดลงมาก โอ้โห คง
ค่ะ
ดื่มกันสนุกเลยทีเนี้ยนะฮะ คือแล้วเราไม่
มีแอสตราเซเนกา ไปลงทุนที่จีนด้วยนะคะ
ไปลงทุนที่จีน ไม่ไม่กลัวจีนแล้วเหรอครับตอนนี้
ก็ยังกลัวอยู่แต่ว่าผมคิดว่าไม่มีทางเลือก
อืม
อืม
ไม่มีทางเลือกการก่อรูปใหม่
ค่ะ
ของขั้วเนี่ยชัดเจนว่าถ้าไม่จับกลุ่มกันให้ดีไม่ลบอเมริกันออกไปก่อนแล้วไปจับกลุ่มให้ดี
อืม อือฮึ
นะครับพรรคการเมืองไทยบางพรรคก็จะพูดอย่างนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ว่าจะต้องลบอเมริกันลบจีนออกไปไปเกาะกลุ่มกันเองให้ดีก่อนแล้วค่อยกลับมาเจรจากับจีนกับ สหรัฐเพราะเขาแทบจะไม่เอาใครโดยเฉพาะสหรัฐ
ค่ะ
อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งเรื่องที่หลายคนก็เริ่มตกผลึกแล้ว
ค่ะ
ว่าจะต้องหาทางร่วมมือกันให้ได้นะครับ
อืม
อีกส่วนหนึ่งเรื่องการทูตก็ผมคิดว่าตรงไปตรงมามากขึ้นปกติคุณมิกกี้กับ คุณวารินอยู่ในแวดวงการทูตเยอะเขาสอนกันผมไม่ได้สอนนะครับเขาสอนว่าการทูตต้องต้องพูดความไม่จริงให้ดูเหมือนจริง
ค่ะ
อ่า
นะครับแต่คราวนี้ผมคิดว่าเขาพูดความจริงให้ดูจริงขึ้นไปอีกว่าถ้าเกิดคุณไม่อยู่บนโต๊ะคุณโดนลมกินโต๊ะ
เออ ใช
คุณป้องกันตัวเองไม่ได้หรอกจากรัสเซีย
่ อืม
อเมริกันเท่านั้นที่ป้องกันคุณอันนี้เรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องจริงที่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เมื่อก่อนไม่เคยพูด
อืม
อืม
แล้วก็ต้องคบจีนคุณจะไม่คบจีนได้ยังไง
ค่ะ
อืม
อืม
นะครับแล้วก็คบจริงๆ
ค่ะ
เริ่มมีดีลนะครับแล้วก็เรื่องพวกนี้มันทำให้เห็นว่า ในที่สุดแล้วเนี่ยก็ต้องตรงไปตรงมามากขึ้นใน
ค่ะ
ในยุคสมัยที่โลกกำลังเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ
ค่ะ มันมี เอ่อ คือมีปฏิกิริยามาจากทรัมป์เหมือนกัน เอ่อ เรื่องอังกฤษเนี่ยค่ะ ทรัมป์ก็บอกโอ้โหอันตรายมากเลยนะ ที่ไปทำแบบนั้นนะคะแต่ทีเนี้ยก็มีประธานหอการค้าอังกฤษที่จีนเนี่ย
ครับ
ก็พูดไว้น่าสนใจเหมือนกันนะคะ บอกว่า คือมันก็ make sense นะที่อังกฤษจะไปหาจีนนะเพราะว่าผู้นำชาติตะวันตกเขาก็ไปกันมา แล้วบางคนก็กำลังจะไปรวมถึงทรัมป์ด้วย
ใช่ครับ
ทรัมป์เองก็จะไปในเดือนเมษายน เพราะฉะนั้น
อืม
อะไรที่เราตกลงกันวันนี้เดี๋ยวอเมริกาเขาก็ตกลงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็รีบไปตกลงก่อนสิ
อืม อืมก็โอ้โหที่แรกมีดราม่าเรื่องสถานทูตจีนที่ใหญ่สุดใน
อ่าค่ะ
อ่านอกนอกอาณาจักรอ่าของจีนที่ลอนดอนใช่ไหมครับที่เกือบจะไม่ได้
ค่ะ
สร้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เพราะคนประท้วงกันเยอะหรือแม้แต่ที่เคียร์สตาร์เมอร์มาคุยกับจีนเองทางฝั่ง Conservative ของอังกฤษเองก็ก็วิพากษ์วิจารณ์ด้วยเหมือนกันครับอาจารย์แต่เขาเคียร์สตาร์เมอร์คือ Labour ใช่ไหมฮะก็คือพรรคพรรคแรงงาน
ครับคือคือทางรอดในเชิงเศรษฐกิจที่ขยับตัวแทบไม่ได้เลยในยุโรปก็คือกลับไปฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนและประเทศอื่นๆ
ค่ะ
อย่างเช่นบราซิล
ครับ อืม
ซึ่งในอดีตก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
ค่ะ
อินเดียและอีกหลายประเทศอันคือทางรอดเฉพาะหน้า
อืม
และระยะกลาง แต่ระยะยาวเขาก็อาจจะถอย
อืม
ถ้าเกิดเขาเข้มแข็งขึ้น แล้วก็จัดระบบใหม่ได้ดีขึ้น และในสุดก็อาจจะกลับไปคืนดีกับอเมริกันอีก
ค่ะ
นะครับเพราะว่าความสัมพันธ์ลึกซึ้งมาก
อืม
อังกฤษอเมริกันเนี่ยแยกกันแทบไม่ออก
อืม
ครับ
เคยเป็นอาณานิคมเก่า
อืม
แล้วก็ยังพึ่งพากันอยู่ ไม่ต้องดูอะไรให้เมื่อสักครู่ที่เราคุยกัน พอจะรบกันจริงๆกับอิหร่าน อังกฤษก็ไป
อืมค่ะ
อืม
นะครับ เพราะมันก็มีหลายกระดานที่ซ้อนกันอยู่ครับ แล้วก็ต้องดูกันให้ดี ข้อสำคัญคือคนไทยอย่าสับสน
อือฮึ
อย่านึกว่าเขาเล่นกระดานเดียว
อ๋
นะครับ
อ
อืม
แต่ว่าที่เขาพูดจริงขึ้นเนี่ยดี แต่ก็อย่าสับสนนะครับ
อืม
บางเรื่องเนี่ยก็ผมคิดว่ายังไม่ค่อยตรงไปตรงมา
ค่ะ
มาบอกให้เราไม่คบกับประเทศนู้นประเทศนี้ตัวเองกลับไปคบอย่างเงี้ย
อืม
อือฮึ
อา
ก็อย่าไปเชื่อมากนะ
อืม
ครับ
ก็เอาให้คนไทยได้ประโยชน์ที่สุดจะดีที่สุด
อืม ค่ะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการ TNN World Today นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆของ TNN ช่อง สิบหก ค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดนะคะ รวมทั้งคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ